ก็อย่าลืมระลึกถึงพระพุทธเจ้าของเรา ในอดีตกาลก็ดีปัจจุบันก็ดี เราก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ เราก็ไปกราบไปไหว้วันละสองครั้ง หรือใครมีปัญหา มีความทุกข์ในเรื่องอะไร มีความเดือดร้อนในเรื่องอะไร พระองค์ก็จะไขปัญหาให้ จน ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานั้นก็ยอมจำนน ว่ามีที่มาที่ไปมีเหตุมีผล ที่ทำให้ชีวิตเราได้สุข หรือว่าตกยาก ต่างคนต่างมีที่มาที่ไปของตนเอง ไม่ใช่ว่าจะได้ในสิ่งที่ เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเราจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตาม หรือเราจะประสบทุกข์อะไรก็ตาม มีสาเหตุมาทั้งนั้น เรียกว่าเกิดจากกรรม พระองค์จึงได้ตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโก แปลว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามอำนาจของกรรม มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราอยู่ทุกวันนี้อยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับญาติพี่น้อง ชีวิตเราก็กระเสือกกระสนมีความสุขบ้างมีความ ทุกข์บ้าง คลุกเคล้ากันไป ก็เพราะว่ามีเหตุมีปัจจัยที่เคยทำบุญร่วมกันมาในชาติปางก่อนนั่นเอง พระพุทธเจ้า ท่านยกขึ้นมาแสดง เพื่อต้องการจะให้เราเนี่ย ได้รู้เท่าทันกิเลส รู้เท่าทันความเป็นไปของชีวิตเราในแต่ละคน เรามุ่งหมายที่จะไปสู่ความหลุดพ้น ก็คือไม่มีใครอยากจะเกิดมาเป็นทุกข์ อยากจะเกิดมามีความสุขหรือประสบความสำเร็จ ด้วยกันทุกคนทั้งนั้นเลย แต่เนื่องจากว่าบุญที่เราได้สั่งสมไว้น้อย จึงมีเหตุมีปัจจัยที่จะทำเรามาอยู่ในโลกนี้กันแค่ชั่วคราว เดี๋ยวก็ จากกันไปแล้ว นะเรียกว่าไม่มีใครจะอยู่เกินร้อยปี มาผัดกันอยู่เหมือนกับคนที่เกิดก่อนเราก็พากันไป เราเห็นคนรุ่นใหม่เกิดมา ตัวเล็กๆนั่นเตรียมมาแทนเรา ฉะนั้นเวลาที่เหลือเนี่ยเราก็จะต้อง รีบทำรักษาศีลไว้ สวดมนต์เจริญภาวนา บริจาคทาน ไปเกิดชาติหน้าเราจะได้ไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน เราจะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ เรียกว่าไม่เดือดร้อน ชาตินี้เราดีอยู่แล้ว ชาติหน้าเราก็จะต้อง ดีกว่านี้ได้รูปสมบัติด้วยคุณสมบัติด้วยทรัพย์สมบัติเจริญพร บุญที่เราทำนะโยมมันก็เหมือนกับการเอาเงินไปฝากธนาคาร ใครได้สั่งสมใครไปฝากไว้มาก เมื่อต้องการจะซื้ออยากจะทำอะไรก็ไปเบิก ได้ตามความคิดตามความตั้งใจที่เราทำ คนที่ทำบุญมาน้อยอยากจะได้อะไรก็ไม่ได้ก็เพราะไม่ได้สั่งสมมานั่นเอง แต่อย่าลืมว่า ทุกคนอยากจะพ้นจากทุกข์เวลาทำบุญเราก็ได้อธิษฐานว่า สุทินนังวัตเมธานังอโหทานังปรมัตถานัง
จ๊ะเอ๋
อาสวกยาวหังนิพพานังไมหังโหตุ แปลว่าบุญที่ทำเนี่ยจงเป็นปัจจัย ให้ไปสู่ความหลุดพ้น ให้ไปสู่พระนิพพาน คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นี่คือจุดมุ่งหมายที่เราทำบุญต่างๆ เพื่อจะได้รู้ในวันสุดท้ายว่าชาติก่อนอดีตชาติ
เหรอเจ้าวัดอยู่ป่ะ
เราได้ทำ อะไรไปบ้างก็จะนึกย้อนหลัง รู้ หมดทุกอย่างที่ในชีวิตเราผ่านมาตั้งแต่ต้น ฉะนั้นสั่งสมบารมีกันไว้นะโยม เหตุที่จะทำให้เราได้ทรัพย์สมบัติก็คือการบริจาคทานการให้ทาน เราอยากจะได้ชีวิตที่อบอุ่นไม่มีใครรังเกียจหรือมีความรักมีความสามัคคี เราก็จะต้องให้ความรักความสามัคคีความเมตตาต่อสัตว์อื่น เราจึงจะได้มีสุขภาพกายที่ดี ก็คือต้องรักษาศีล รักษาศีลจะให้ขาดครอบครัวได้อบอุ่นอายุได้ยืนยาว ได้ไม่ต้องเจ็บต้องป่วย หรือเราไม่ใส่ร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายใคร เราก็ไม่ต้องมีคนมา โจทย์มาจอหรือหาเรื่องจับผิดเรา เราจะอยากจะมีความฉลาด เราก็จะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมถ่อมตนศึกษาหาความรู้ เราอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาบรรดาศักดิ์ก็จะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความกล้าหาญในการทำความดี ฉะนั้นเราจะต้องทำจิตของเราเนี่ยให้ผ่องใสให้เลื่อมใส ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนึกถึงพระพุทธเจ้า เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาอยู่ในจิตในใจเรา ใจเราก็จะมีแต่ความสุขมีความร่มเย็นมีความปลอดโปร่ง ไม่ขุ่นมัว เมื่อจะลาลับจากโลกนี้ไป เราก็มีจิตใจที่ผ่องใสบริสุทธิ์ ตายไปก็จะได้ไปสู่สวรรค์ไปอยู่กับปู่ย่าตายาย ญาติผู้เดินทางไปก่อนหน้านั้นแล้ว เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่กับความไม่แน่นอน พอเราจะเจ็บจะป่วย เราก็อยู่กับความแก่บ้าง แล้วก็จะตายลาลับจากโลกนี้ไป วันใดวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ เหตุนั้นเมื่อเรายังหายใจได้ เดินได้ กินได้ พูดได้ ก็จะต้องใช้ร่างกายให้เต็มที่ให้ดีที่สุด